วันนี้ตีมาสอนเข้าไอ้นี้ได้นะครับทุกคน ต้องพิงตัวเหมือนผมนะทุกคนแล้วก็ทำแรงๆด้วย ต้องทำแบบนี้เออใช่นะครับ แบบนั้นแหละ ต้องทำให้มันแรงๆทำให้แรงๆปะเนี่ย ผมเห็นเพื่อนเข้าได้นะครับทุกคน เพื่อนเข้าได้แบบนี้เลย แล้วนี่ไงทุกคน ผมทำได้แบบบั๊กของเกมนะครับทุกคนบั๊กของเกม นั่นไงออกได้เหมือนกันแต่ต้องออกพันนี้นะครับทุกคน ออกตรงนี้ แล้วก็เวลาเข้าต้องเข้าพันนี้ แบบสุดแรงเลยอะขอฝากกันเพียงแค่นี้นะครับทุกคน ขอบคุณครับ